สวัสดีนะคะ ไกด์ซีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ บ้านทุ่งนามอนกัน แต่เราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ หลังจากเราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอ ร้านอาหารก่อนเลยค่ะนะคะ ซึ่ง ก็มีเมนูหลากหลาย นะคะ ให้เราทานกันแล้วก็ มีส้มตำมีขนมเบื้องนะคะ แต่ว่าที่สั่งไป นะคะ คือนี่ค่ะ ผัดไทยบ้านมอญ จะแดน นี่ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ไก่นะคะ อันนี้มีความ create ขั้นเทพ เพราะว่าทำไมคะ ลองดูสิคะ เห็นไหมคะว่า มันเป็น ตะกร้าที่แบบว่า เจาะรูนะคะ แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีน้ำให้เขาทานด้วยนะคะ อ่านะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไกด์ซีขออนุญาต กล่าวอำลานะคะ ในทริปนี้ไปก่อนนะคะสำหรับชุมชนบ้านบ่อทองหรือทุ่งนามอนที่จังหวัดปทุมธานี แล้วเจอกันนะคะ